รู้หรือไม่ ประเทศไทยกำลังเข้าสู่ยุคใหม่แห่งพลังป้องกันตัวระดับโลก ด้วยขีปนาวุธพิสัยไกลที่สุดเท่าที่เคยมีมา Agni-VI ที่มีระยะยิงไกลถึง 12,000 กิโลเมตร พร้อมเทคโนโลยี MIRV ยิงหัวรบได้หลายเป้าในครั้งเดียว แล้วมันมาจากไหน ประเทศไทยซื้อจากใคร ราคาเท่าไหร่ และมันจะเปลี่ยนความมั่นคงของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไร ไปดูกัน ยินดีต้อนรับสู่ Auto Carcrafted ช่องที่คุณจะได้รู้ทุกเรื่องราวของเทคโนโลยีทหาร รถยนต์และอาวุธยุคใหม่จากทั่วโลกฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพราะคลิปนี้ ดูเด็ดเผ็ดมันแน่นอน ในปี 2026 นี้ประเทศไทยกำลังสร้างความตื่นเต้นในเวทีความมั่นคงระดับนานาชาติ ด้วยการประกาศแผนเข้าซื้อขีปนาวุธข้ามทวีปรุ่นใหม่ล่าสุด Agni-VI จากอินเดีย ซึ่งเป็นหนึ่งในขีปนาวุธพิสัยไกลที่สุดในโลก โดยการตกลงเบื้องต้นคาดว่าจะมีมูลค่ารวมกว่า 37,000 ล้านบาท หรือประมาณ 1,000 ล้านดอลลาร์ต่อหน่วยพร้อมระบบยิงและศูนย์ควบคุม Agni-VI เป็นพัฒนาการต่อยอดจาก Agni-V และ Agni IV ของอินเดียโดยมีความสามารถพิเศษคือการยิงได้ไกลถึง 12,000 กิโลเมตร หรืออาจมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับน้ำหนักหัวรบและเส้นทางวิถีการยิง จุดเด่นของ Agni-VI ที่ทำให้ทั่วโลกจับตามองคือเทคโนโลยี MIRV Multiple Independently Targetable Reentry Vehicle ซึ่งหมายถึงหัวรบหลายลูกสามารถแยกกันพุ่งสู่เป้าหมายที่ต่างกันได้ภายในการยิงเพียงครั้งเดียว โดยหัวรบหนึ่งสามารถติดได้ถึง 10 ลูกแบบนิวเคลียร์หรือธรรมดา และสามารถควบคุมทิศทางของแต่ละหัวรบได้อิสระ ทำให้ระบบต่อต้านขีปนาวุธแบบเดิมแทบไม่มีทางหยุดยั้งได้ สำหรับประเทศไทยการตัดสินใจซื้อ Agni-VI อาจดูเป็นก้าวกระโดดทางยุทธศาสตร์อย่างมาก แต่ก็มีเหตุผลที่ลึกซึ้งกว่านั้น 1. การรักษาดุลอำนาจในภูมิภาคโดยเฉพาะจากการขยายอิทธิพลของมหาอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การมีระบบขีปนาวุธพิสัยไกลทำให้ไทยสามารถยกระดับการเจรจาทางทหารและการทูตได้เทียบเท่าประเทศมหาอำนาจอื่นๆ 2. การพึ่งพาตนเองทางเทคโนโลยีข้อตกลงกับอินเดียไม่ได้เป็นเพียงแค่การซื้อเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วน เช่นการประกอบระบบยิงระบบควบคุมและการฝึกบุคลากร 3. การป้องปรามเชิงยุทธศาสตร์ Strategic Deterrence แม้ประเทศไทยจะไม่มีอาวุธนิวเคลียร์ แต่การมีระบบที่สามารถติดตั้งหัวรบในอนาคต และยิงไกลได้ถึงยุโรปตะวันออกกลาง หรืออเมริกาก็ทำให้คู่แข่งต้องคิดหนักก่อนจะกระทำใด ๆ ที่เป็นภัย ด้านโครงสร้างของ Agni-VI จะมีขนาดใหญ่กว่ารุ่นก่อนความยาวประมาณ 20 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง 2 เมตร ใช้เชื้อเพลิงแข็งแบบ Solid Fuel พร้อมกับระบบควบคุมแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่ช่วยให้ยิงได้แม่นยำสูงในระดับ CEP Circular Error Probable ไม่เกิน 100 เมตร ระบบนำวิถีของ Agni-VI ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเช่น Ring Laser Gyro และ Micro Navigation System ซึ่งได้รับการทดสอบหลายครั้งจากกองทัพอินเดีย โดยการยิงทดสอบแบบเต็มระยะ Full Range Test ได้รับการยืนยันว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่ปี 2024 เมื่อ Agni-VI เข้าประจำการในไทยคาดว่าจะมีการจัดตั้งหน่วยรบพิเศษสำหรับดูแลเฉพาะ เช่นหน่วยป้องกันทางยุทธศาสตร์ SDF Strategic Defense Force ภายใต้กองบัญชาการทหารสูงสุดโดยมีแผนสร้างฐานยิงในพื้นที่ลับ และระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงคุ้มกัน แม้ขณะนี้จะยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลไทย แอร์ตวงในกองทัพยืนยันว่ากระบวนการลงนามและวางเงินมัดจำล็อตแรกจะเริ่มในไตรมาสที่ 4 ปี 2026 และการส่งมอบล็อตแรกคาดว่าจะเริ่มในปี 2028 กระแสในสังคมไทยก็แบ่งเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งมองว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพราะการป้องกันประเทศต้องก้าวทันภัยคุกคามสมัยใหม่ แต่อีกฝั่งก็ห่วงว่าการมีอาวุธระดับนี้อาจนำพาความขัดแย้งใหม่มาให้ แต่สุดท้าย ในโลกยุคที่ภัยคุกคามอาจมาได้จากทุกทิศและทุกรูปแบบ การมีระบบป้องกันที่ทันสมัยและทรงพลังย่อมสร้างอำนาจการต่อรอง และการป้องปรามไม่ให้ศัตรูแม้แต่คิดจะเริ่มต้นสงครามกับเรา อย่าลืมว่า ขีปนาวุธไม่ได้มีไว้เพื่อโจมตีแต่อยู่เพื่อให้ไม่มีใครกล้าโจมตีเราต่างหาก คุณคิดเห็นอย่างไรกับการที่ไทยจะมี Agni-VI แสดงความคิดเห็นด้านล่างเลยครับ และหากคุณอยากเห็นคลิปวิเคราะห์ลึกๆของขีปนาวุธอื่นๆ อย่าง DONGFENG 41 Minuteman III หรือ Sarmat ก็อย่าลืมกดติดตาม Auto Carcrafted ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า กับสงครามยุคใหม่ในมือของชาติเอเชีย